อันนี้ก็คือโพสต์ไว้ตั้งแต่ 3 วันที่แล้วเหรอ หมอไม่บ่น aggressive not doctor v2 what the fuck ก็อันนี้มันเป็น ไอ้ค่าสถิติที่ มีคนออกมาเปิดเผยนะ ว่าหลังจากที่หลาย ๆ ประเทศเนี่ย ก็เรียกว่ามีนโยบายสมรสเท่าเทียมใช่ไหมให้แบบว่าเพศเดียวกันสมรสกันได้เนี่ย พอผ่านมาสักพักมันก็มีคนเก็บสถิติ ก็มีการสังเกตกันว่า อัตราการหย่าร้างเนี่ยครับ divorce rate ก็คืออัตราการหย่าร้างของ คู่รักทั่วไปนะครับ ชายหญิง ก็อยู่ที่ประมาณ 49% นะครับ ในขณะที่คู่รักระหว่างชายชายเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 29% นะครับ
คนดู 900 กว่าคนแต่ไม่มีคนให้ 20 บาทกับบ่วง เป็นเพราะอะไรเหรอครับ แค่ 20 บาทเอง
เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วก็คู่รักระหว่างหญิงหญิงเนี่ย ก็อัตราการหย่าร้างอยู่ที่ 72% นะครับ แล้วก็ เลยมี คนสรุปประมาณว่า จริง ๆ แล้วผู้ชายไม่ใช่ปัญหานะครับ จากสถิตินี้นะ อันนี้ผมก็เคยมีพูดกับพี่บิ๊กในพอดแคสต์ไปบ้างนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูความเห็นของคนไทยกันบ้างดีกว่า วันนี้เป็นเพจไทยที่เอามาโพสต์ใช่ไหม It is what it is Divorce ก็ไม่ได้แปลว่า problem ทุกราย ไม่ divorce ก็ไม่ได้แปลว่าไม่มี problem นี่คือเขาจะบอกว่า อันนี้มันก็แค่อัตราการหย่าร้างอ่ะ คือการหย่ากันมันไม่ได้หมายความว่ามันมีปัญหาทุกรายนะ แล้วก็ การไม่ได้หย่ากันก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีปัญหานะ ผมคิดว่ามันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะ การหย่ากันยังไงมันก็มีปัญหาแน่นอน 100% ถ้ามันไม่มีปัญหามันจะหย่ากันทำไม ยังไงยังไงหย่ากันมันก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้วนะ การที่คุณบอกว่าหย่ากันไม่ได้แปลว่ามีปัญหา ผมว่าไม่จริงนะ คือ คุณก็ต้องเข้าใจก่อนว่าความเป็นจริงเนี่ย ถ้าสมมุติคุณจดทะเบียนกันแล้วอ่ะ การหย่ากันมันเป็นเรื่องยุ่งยากมากเลยนะเว้ย ต่อให้คุณจะบอกว่าแบบเฮ้ยไม่มีปัญหาอะไรกันนะ แค่หมดรักกันแล้วแล้วก็จากกันด้วยดี แต่ว่า ถ้าจะจากกันด้วยดีอ่ะก็ไม่ต้องหย่าก็ได้ ก็แค่ต่างคนต่างอยู่อะไรแบบนี้เหรอ หรือว่าแค่อยากจะหย่าเพราะว่าเผื่อจะไปเจอกับคู่รักคนอื่นนะ มันไม่มีใครหย่าเล่นๆน่ะ การหย่ามันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากเลยนะเว้ย คือมันแบบ ต่อให้ไม่ได้มีการฟ้องหย่าไม่ต้องมีการแบบว่า แต่งตั้งทนายอ่ะ ถ้าสองคนตกลงที่จะหย่าเนี่ย มันก็ยังต้องมีการแบ่งทรัพย์สินมีการนู่นนี่นั่นอยู่ดีอ่ะ มันเป็นเรื่องทางกฎหมายที่มันยุ่งยากอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะบอกว่า ไม่มีปัญหา แต่ก็หย่ากันผมว่าไม่น่าใช่นะ แต่ไอ้เรื่องที่ว่าไม่หย่ากันมันก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีปัญหานี่ก็เป็นความจริงคือก็ต้องบอกว่า ทุกคู่อะครับมันมีปัญหากันหมดคือไม่ว่าจะเป็นคู่ชายหญิงคู่ชายชายหรือคู่หญิงหญิงอันนี้มันมีปัญหากันหมด ประเด็นคือ อัตราการหย่าเนี่ยมันแตกต่างกันไง แล้วมันแตกต่างกันอย่างมีนัยยะสำคัญ จาก 30% ไป 50% จาก 50% ไป 70% มันมีนัยยะสำคัญด้วย มีรายงานจากกรมตำรวจใน อเมริกาคดีทำร้ายร่างกายในครอบครัวนี่มาจากครอบครัวหญิงหญิงเยอะสุดเลย อันนี้ผมก็เคยได้ยินมาแต่ก็ไม่ชัวร์นะว่าค่าสถิตินี้ถูกต้องหรือเปล่า เห็นด้วยกับเม้นบนที่ว่า divorce ก็ไม่ได้แปลว่า problem ทุกรายบวก vice versa ส่วนตัวเรามองว่าผู้หญิงมีความสามารถมากกว่าที่จะระบุถึงปัญหา ที่ผู้ชายจะมองว่าเป็นแค่เรื่องจู้จี้จุกจิก และเมื่อพบว่าปัญหานั้นไม่สามารถหา middle ground ได้มันก็จะเป็นเพศหญิงเนี่ยแหละที่จะมีปัญหาน้อยกว่าเพศชายในการตัด และบอกว่าโอเคนี่มันไม่ work แล้วเราจะมีความสุขมากกว่าถ้าต่างคนต่างไป จะเห็นได้ว่าการหย่าในคู่ชายหญิงฝ่ายหญิงจะเป็นคนหย่าก่อน ในส่วนมาก ในขณะที่สังคมจะกดดันผู้ชายมากกว่าว่าคือหัวหน้าครอบครัวกดดันว่าถ้าหัวหน้าครอบครัวเป็นฝ่ายทำลายครอบครัวเสียเองด้วยการขอหย่าก่อนมันดูไม่ดี อีกอย่างเพศชายจะดื้อรั้นกว่ามีความกดดันให้พยายามรักษาชีวิตคู่เอาไว้มากกว่า เรื่องนี้มันก็เลยบอกไม่ได้ว่าเพศไหนมีปัญหามากกว่ากันเพราะการหย่าไม่ใช่ปัญหาเสมอไป บางทีการหย่าเนี่ยแหละคือการแก้ไขปัญหา ผมว่าการหย่ามันคือการหนีปัญหานะ มันไม่ใช่การแก้ไขปัญหา ถ้าสมมุติว่าคุณแต่งงานกันมาสักพักแล้วแล้วคุณมีปัญหา การแก้ไขปัญหาคือคุณพูดคุยกัน แล้วหาหนทางในการแก้ไขปัญหา แต่ว่าถ้าคุณแก้ไขปัญหาไม่ได้คุณก็หย่าก็คือแบบก็หนีปัญหาแม่งเลย ไม่น่าจะบอกได้ว่าการหย่าเป็นการแก้ไขปัญหานะ ผมคิดว่าการหย่าเนี่ย มันเป็นการแก้ไขปัญหาได้แค่ในบางกรณีซึ่งมันเล็กน้อยมากอะเปอร์เซ็นต์ที่จะบอกได้ว่าเฮ้ยอันนี้คือวิธีการแก้ไขที่ถูกต้องคือมึงหย่ากันเถอะ อันนั้นอะ มันก็คงจะมีอะมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะแต่มันน้อยมาก มันไม่ใช่ส่วนใหญ่ คือถ้าสมมุติว่าคุณมีปัญหาอะไรจู้จี้จุกจิกเล็กน้อยแล้วคุณมองว่ามันหาจุดกึ่งกลางไม่ได้ ก็คือ <laughs> คุณมีปัญหา เพราะว่าถ้ามันเป็นปัญหาจู้จี้จุกจิกเล็กน้อยอ่ะมึงหาวิธีแก้ปัญหาจู้จี้จุกจิกเล็กน้อยไม่ได้ได้ยังไงวะ นึกออกปะ สมมุติคุณมีปัญหานิดๆหน่อยๆในความสัมพันธ์น่ะแต่คุณมองว่าแบบไอ้ชี่อันนี้มันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้อะ ปัญหามันอยู่ที่ตัวคุณเว้ย คุณโตแบบอายุ 40-50 แล้วถ้ามันมีเรื่องนิดๆหน่อยๆแล้วคุณแก้ไขปัญหาไม่ได้มันอยู่ที่ตัวคุณแล้วคุณนั่นแหละปัญหา มันไม่ใช่ว่าคุณจะมาบอกว่าแบบเฮ้ยเราเนี่ยแบบเป็นเพศที่แบบว่าเซนซิทีฟเรื่องอารมณ์มากกว่าในเรื่องนี้มองเห็นปัญหาได้มากกว่าแล้วก็ปัญหาเรื่องพวกนี้แก้ไม่ได้ ผมว่ามันไม่ make sense เลย ไม่ make sense เลย โอ้ยแม่งเลิกทำ gender war กันในเม้นดิมีแต่เถียงกันแบบมีแต่น้ำไม่มีเนื้อหยิบ buzzword มาเจอตามถังขยะหน้าปากซอยมาปาใส่กัน <laughs> หน้ารูป Gen AI ที่อคติชิบหายแถมเป็นภาพแคปหน้าจอโง่ๆจากช่องของคนที่ในห้องนอนน่าจะมีโรคติดต่อสายพันธุ์ใหม่ สัก10สายพันธุ์ในห้องนี้เนี่ยนะ ทั้งพวกมีจูมีจิ๋มนั่นแหละช่วยคิดหน่อยว่า พวกเองฝั่งไหนก็มีปัญหาเถียงแบบนี้มันไม่ช่วยอะไรขึ้นมาว่ะ สมมติว่าคุณลองเปลี่ยนนะ ว่าภาพนี้แม่ง พูดถึง divorce rate แต่ว่า สลับกันอะ ก็คือแบบ
พี่จะเอาโดเท่าไหร่ ถ้าผมอยากให้พี่เขียน reply ตอบเขา
เฮ้ยโอ้โห ไม่เอาครับ คุณลองนึกภาพว่าถ้าสมมุติว่าภาพนี้คือมันแบบ มันกลับกันอะ คืออัตราการหย่าร้างของหญิงหญิง 29% อัตราการหย่าร้างของชายชาย 72% คุณว่ามันจะมีเม้นต์ประมาณนี้ไหม หรือว่าคุณจะเห็นเม้นต์ไปในทางเดียวกันก็คือก็เนี่ยแหละพวกผู้ชายมันตัวปัญหาพวกผู้ชายมันนู่นนี่นั่นเนี่ยเป็นไงสังคมชายเป็นใหญ่เป็นไง มัวแต่กดขี่ผู้หญิงเป็นไงคุณคิดว่าเม้นต์มันจะออกมาหน้าไหน ถ้าสมมุติว่าคุณไม่คิดว่าเม้นต์มันจะออกมาหน้าที่ผมพูดนะงั้นคุณลองนึกย้อนกลับไปช่วงนี้มันมีประเด็นที่คนชอบแชร์เรื่องนี้กันเยอะๆครับ แชร์เรื่องที่ว่า gender gap อะ ที่บอกว่าผู้หญิงเนี่ยทำงานแล้วได้รายได้น้อยกว่าผู้ชาย ตอนนั้นน่ะคุณเห็นไหม กระแสสังคมในโลกอินเทอร์เน็ตในโลกออนไลน์แม่งเป็นไง ทุกคนแม่งก็ด่าผู้ชายไง มีใครเคยออกมาพูดแบบนี้ไหมเฮ้ยมึงเลิกทำ gender war กันสักทีดิ โอ้โหกูเห็น ทั้งไทยและต่างประเทศอ่ะก็โถมผู้ชายหมด โอ้โหสื่อข่าวสื่อใหญ่แม่งเอาเรื่องนี้ไปเล่นน่ะแล้วก็แบบเอาผู้ชายกับผู้หญิงมาสัมภาษณ์แล้วเอาผู้ชายไปโดนสับโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดอ่ะ สำนักข่าวใหญ่ๆที่คุณนึกออกอะแม่งมีทุกสำนักข่าวอะ CNN BBC MILF อะไรพวกเนี้ย เต็มไปหมด โอ้โห ผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมพอเป็น สถิติที่มันทำให้ผู้หญิง ดูเป็นตัวปัญหานี่กลายเป็นว่าเฮ้ยเฮ้ยอย่ามานั่งพูดถึงเรื่องปัญหาเรื่องพวกนี้กันเลย อันนี้มันเป็นการ ปัด ความรับผิดชอบหรือเปล่าครับไอ้เรื่องที่เขาบอกว่าผู้หญิงกับ accountability นี่มันเหมือนน้ำกับน้ำมันเนี่ย มันเป็นความจริงเหรอ ลองไปหาดูแล้ว 72%คือเปอร์เซ็นต์ของจำนวนคู่เลสเบี้ยนที่หย่ากันจากคู่ same sex marriage ก็คือไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ของคู่เลสเบี้ยนที่หย่ากันจากคู่เลสที่แต่งงานกันทั้งหมด เทียบเปอร์เซ็นต์แบบนี้กับคู่ชายหญิงมันก็misleading เกิน ฮะ อันนี้คือเขาบอกว่าก็ 72%มาจากเปอร์เซ็นต์ของ การเปรียบเทียบระหว่างคู่เลสเบี้ยนกับ same sex marriage มันก็ถูกแล้วปะวะ มันก็ต้องคิดแบบนี้ ก็คือไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ของคู่เลสเบี้ยนที่หย่าจากคู่เลสที่แต่งงานกันทั้งหมด
อย่าเถียงกันครับเดี๋ยวพี่บ่วงรับจบเอง
อ๋อผมเข้าใจแล้ว โอเค เออ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย make sense อันนี้คือเขาบอกว่า เขาเอา เปอร์เซ็นต์จาก same sex marriage มาเทียบว่าในนั้นเนี่ย ที่หย่ากันเนี่ย มันมีเลสเบี้ยนกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี เกย์กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขาไม่ได้เอาเปอร์เซ็นต์ของคู่เลสเบี้ยน มาเทียบจากการหย่าของการแต่งกันทั้งหมดเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ พอจะเห็นภาพแล้ว ถ้าอย่างนี้เราก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ว่า แล้วคู่เลสเบี้ยนที่แต่งงานกัน มีโอกาสหย่ากี่เปอร์เซ็นต์ While divorce rate vary significantly by country, lesbian relationship have shown a higher tendency for dissolution than male same-sex relationship, and in some cases heterosexual relationship, with potential factor including minority stress and societal pressure. Data from UK officer from National Statistics indicate that female same-sex couple make up a large portion of same-sex divorce, though the number are small and increasing as more same-sex marriage are possible. นี่ ตรงนี้ที่เขาบอกว่า indicate that female same-sex couple make up a large portion of same-sex divorce เนี่ยมันต้องไปดูว่าแล้ว same sex couple เนี่ยที่เป็นหญิงหญิงเนี่ยมันมีเท่าไหร่กับชายชายเป็นเท่าไหร่แล้วก็ต้องไปคิดเปอร์เซ็นต์แยกตรงนั้น เดี๋ยวเราลองดูข้อมูลเพิ่มเติม อันนี้เป็น เปอร์เซ็นต์ของ การหย่าร้างเหรอไอ sole application กับ joint application นี่คืออะไรวะ ผมงงความหมาย หมายถึงว่า ยื่นหย่าพร้อมกันกับยื่นหย่าแค่ฝ่ายเดียวเหรอ Joint application คือยอมหย่าทั้งสองฝ่าย ในขณะที่ sole application คือยื่นหย่าฝ่ายเดียวเหรอ ผมเข้าใจถูกปะ Of all opposite sex divorce were complete under new legislation แล้วเปอร์เซ็นต์ที่พี่บ่วงจะหย่ากับลักกี้มีกี่เปอร์เซ็นต์ What the fuck ผมไม่ได้แต่งงานกับลักกี้ครับ โหนี้เปอร์เซ็นต์การหย่าร้างลดลงอะเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องดีหรือเปล่า ต้อง search ว่า how many same sex marriage in USA น่าจะอย่างนี้
ผมมีวิธีทำให้ผู้หญิงในสังคมยุคนี้ยุดเฟียสยุดเครียวคราดแครบ แนนโคคุยผู้ชายทุกคนในสังคมทงเพนคนดีใช่ครับคุณแอนใหม่พิษแล้วผู้ชายทุกคนในสังคมทงเพนคนดีครับ
What the fuck ฮะ เขาบอกว่า มี จำนวนประมาณ 820,000 รายเหรอ ที่มีการแต่งงานกันโดยมีเพศเดียวกัน ใน สหรัฐอเมริกา อันนี้คือเป็นสถิติ ของกลางปีนี้เลยนะครับ mid 2025 according to the William Institution a significant increase
ข้อมูลเหล่านี้มีประโยชน์ไรนอกจากเอาไปโจมตีฝ่ายตรงข้ามผมขอถาม
มีประโยชน์เลยครับ มันไม่ได้เป็นการโจมตีฝ่ายตรงข้ามครับ ถ้ามันเป็นข้อมูลที่พิสูจน์แล้วว่ามันเป็นข้อมูลความจริง สมมุติผมบอกว่าจากการ ค้นคว้าจากการเก็บค่าสถิติเนี่ย ปัจจุบันแล้วเนี่ย เพศหญิงเนี่ย ไม่มีสิทธิ์เข้าถึงการศึกษาหรือมีสิทธิ์เข้าถึงการศึกษาน้อยมาก เพศหญิงมีสิทธิ์เข้าถึงการศึกษา 5% แล้วมันสะท้อนกับความเป็นจริง ความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ ถามว่าข้อมูลนี้มันเอาไปทำอะไรไม่ได้เหรอ มันก็เอาไปทำอะไรได้นะ มันก็เป็นข้อมูลความจริงที่สะท้อนให้เห็นถึงว่า เฮ้ย สังคมมันมีความเหลื่อมล้ำต่อเพศหญิงหรือเปล่า ไม่ถูกเหรอ มันก็ถูกแล้วที่จะต้องเอาข้อมูลมาคุยกัน ถ้าสมมุติว่าข้อมูลนี้มันเป็นความจริงอะครับ มันก็ต้องเอาข้อมูลมาคุยกันดิว่าเอ้ยทำไมมันเป็นแบบเนี้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับเพศหญิงที่มันมีการหย่าร้างกันเยอะ การหย่าร้างกันมันไม่ใช่เรื่องดีอยู่แล้วครับ คนที่พยายาม justify ว่าการหย่าร้างมันเป็นเรื่องแบบปกติ เป็นเรื่องแบบเอ้ยไม่ได้แย่นะ ไม่ได้เป็นเรื่องมีปัญหานี่มันคือคนที่แบบว่ามันพยายาม gaslight เราเชื่อ AI overview ได้เลยเหรอครับ นี่ไงผมถึงมานั่งดูแต่ละเว็บนี่ไง ว่าแต่ละเว็บมันมีข้อมูลยังไงบ้างเนี่ย มีการรายงานจากที่ไหนบ้าง ผมก็มานั่งดู อันนี้เป็นข้อมูลจาก English and Wales Data เนี่ย มันก็มีลิงก์ไปก็นั่งดูกันต่อไปได้ครับ อันนี้คือเขาอ้างอิงจาก William Institution เนี่ย คุณก็ดูได้ว่า William Institution มันคืออะไร
พี่คิดบอกว่าเดี๋ยวดูแข่งจบจะชวนพี่บ่วงเล่น ดูมบอทสนใจไหมครับ แกอยากชนะ
ดูบอทเหรอ เมื่อวานเห็นเขาเล่นกันอยู่ โอ้แต่ว่าคือเขาบอกว่าตัวเลขของการแต่งงานเนี่ย มันก็ยังถือเป็นแค่ 1%นะ ของการแต่งงานทั้งหมด การแต่งงานระหว่างเพศเดียวกันน่ะ มันแค่ 1%เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพูดตามตรงก็คือพูดกันให้แบบแฟร์ๆเลยนะ คือไอ้ตัวเลขตรงเนี้ยต้องบอกแบบนี้แหละครับ ผมว่าเมนเนี้ยถูกแล้ว คือเมนที่บอกว่าไอ้เปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยมันเอามาพูดไม่ได้นะ มัน misleading เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ของ same sex marriage อะแม่งแค่ 1%ของทั้งหมดอะมันไม่สามารถเอามาวัดกันได้แบบนี้ อันนี้คือถูกต้องไม่ใช่แบบว่าพยายามมาบอกว่าเฮ้ยฝ่ายหญิงอย่างนั้นอย่างนี้ ฝ่ายชายอย่างนั้นอย่างนี้ ผมว่าอันนี้คือมั่วทั้งสิ้น ก็รวมถึงที่ผมเคยพูดไปด้วยนะ ในพอดแคสต์ว่าแบบแบบนี้คือใครเป็นปัญหาก็คือผมไม่ได้ไปหาข้อมูลมานี่ คนนี้หาข้อมูลมาของจริงคือคนนี้ เป็นไง ถูกไหมแบบนี้สรุปถูกไหมแต่ถ้าสมมุติว่าไปหาข้อมูลเพิ่มอ่ะก็คงต้องไปหาว่าแล้วในไอ้820,000ที่เป็น same sex marriage เนี่ย มันเป็นแบบว่าคู่ชายชายกี่คน คู่หญิงหญิงกี่คน แล้วก็ไปดูว่าคู่ชายชายหย่ากันกี่คน คู่หญิงหญิงหย่ากันกี่คน ต้องไปดูแบบนั้นน่ะถึงจะพอบอกได้ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเลขมันก็ถือว่าเยอะนะ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย ที่คุณมิสเตอร์ G Game Master เนี่ยเขาบอกอะไรเนี่ย 2015 NIH support study found that 12% of lesbian couple had divorce compared to 2% of gay male couple แต่ว่าอันนี้ n เท่ากับ 190 ก็เลยไม่รู้ว่ามันใหญ่พอที่จะเอามาบอกได้ไหมว่าตัวเลขตรงนี้มัน significant คือมันก็คงจะต้องแบบดูของปีปัจจุบันด้วยไม่ก็อาจจะดูของแบบปี 2015 2016 2017 2018 แล้วก็ดูที่ n มันเยอะมันถึงจะแฟร์แต่ว่าอันเนี้ยมันถือเป็นพื้นฐานในการคำนวณที่ถูกต้องแล้ว ก็คือคุณดูเลยว่าในเปอร์เซ็นต์ของ lesbian couple อ่ะกี่เปอร์เซ็นต์ที่หย่ากันในเปอร์เซ็นต์ของ gay male couple กี่เปอร์เซ็นต์ hetero กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ถือว่าถูกต้อง แต่ว่าเอาจริงๆ n มันควรจะต้องใหญ่กว่านี้สักหน่อยอ่ะมันแค่190มันอาจจะน้อยเกิน แต่สุดท้ายผมว่าไอ้โพสต์ตะกี้มันก็แสดงให้เห็นได้อย่างหนึ่งอย่างที่ผมบอก คือเรื่องหลบเลี่ยง accountability เก่งเหลือเกิน เก่งกันเหลือเกินผมว่า